ข้อดีข้อเสียของเครื่องยนต์ Ford 2.0 น้ำมันเครื่องซึมอันตรายไหม น้ำมันเครื่องหายอันตรายไหม น้ำมันเครื่องดำไว ดีหรือไม่ดี มีวิธีแก้ไขยังไง ไปดูกัน สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเป็นเกียรติมากครับที่ ผมได้มาเล่าประสบการณ์ดีๆนะครับ ผมให้กับทุกท่านฟังนะครับ เป็นประสบการณ์ตรงเลยว่าได้นะครับผมโอเค หากท่านใดอยากรู้ว่าช่องของเรามีวิดีโออะไรมั่งก็ให้เข้าไปกดตรงที่คำว่าวิดีโอนะครับ ผมจะพบวิดีโอเยอะแยะของพวกเรานะครับ ให้ท่านเข้าไปเลือกดูได้เลยนะครับ โอเคก็คือเราต้องแยกประเด็นกันนะครับ ผมระหว่าง น้ำมันเครื่องซึมแล้วก็น้ำมันเครื่องหาย ก็คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเราต้องแยกประเด็นกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามันเป็นปัญหาเดียวกันนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็คือปัญหาน้ำมันเครื่องซึมก็ส่วนปัญหาน้ำมันเครื่องซึมนะครับ ผมแล้วก็ปัญหาน้ำมันเครื่องหายก็ส่วนน้ำมันเครื่องหายนะครับ มันคนละประเด็นกันนะครับ ผมไม่ใช่ปัญหาเดียวกันหรือว่าเรื่องเดียวกันมันคนละเรื่องนะครับ โอเค หลาย ๆ คนอาจจะ สงสัยแล้วก็อาจจะ ยังไม่เข้าใจนะครับ ผมอาจจะคิดว่ามันเป็นปัญหาเดียวกัน จริง ๆ ไม่ใช่ครับมันคนละปัญหาคนละประเด็นนะครับ ผมปัญหาน้ำมันเครื่องซึมนะครับ ผมก็คือมันเกิดจากแรงดันสะสมในห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ปัญหาน้ำมันเครื่องหายมันเกิดจากอะไรก็คือมันเกิดจากการใช้งานนะครับ ผม เกิดจากการใช้งาน นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องที่มันดำไวๆเนี่ย มันดีไหมมันดีหรือไม่ดี ก็แน่นอนครับก็คือน้ำมันเครื่องที่มันดำไวอ่ะมันไม่ดีแน่นอนนะครับ โอเคก็คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชม สาเหตุของน้ำมันเครื่องหายนะครับ มันมีด้วยกัน2สาเหตุใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีอีก 1-2 สาเหตุปลีกย่อยนะครับ ผม สาเหตุแรกนะครับที่ เป็นสาเหตุของน้ำมันเครื่องหายนะครับ ก็คือ 1 เกิดมาจากอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับ ผมแล้วก็ความเสื่อมสภาพของอุปกรณ์ในรถยนต์นะครับ ผม 2 เกิดจาก ความร้อนในห้องเครื่อง อันนี้เรียกว่าเป็น2สาเหตุใหญ่ๆนะครับ ผมแล้วก็อีกสาเหตุปลีกย่อย 1-2 สาเหตุก็มาจาก 1 ความสมดุลของขนาดของเครื่องยนต์นะครับ ผม ว่ามันสมดุลกับตัวรถหรือว่าน้ำหนักรถไหม 2ก็คือลักษณะนิสัยการขับขี่ นะครับผมโอเค ก็คืออย่างนี้นะครับผมบางคนบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะว่า น้ำมันเครื่องทำไมมันถึงหาย ก็เป็นคำถามที่มีความสงสัยแล้วก็ไม่เข้าใจ หลายๆคนนะครับ ไม่เข้าใจ ในจุดนี้นะครับ ผมว่าทำไมน้ำมันเครื่องมันถึงหาย น้ำมันเครื่องมันถึงหาย ก็คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะบอกอย่างนี้นะครับก็คือ รถยนต์ทุกชนิดทุกเครื่องยนต์นะครับมีโอกาสแล้วก็น้ำมันเครื่องหาย ด้วยกันทั้งหมดนะครับผมทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทุกขนาดของเครื่องยนต์ด้วยหายทุกขนาดของเครื่องยนต์นะครับผม
แม้กระทั่งรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันเครื่องก็ลดปริมาณไม่เท่าเดิมพอถึงรอบเปลี่ยนถ่ายเราก็ต้องนำรถมอเตอร์ไซค์ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เราจะสังเกตชัดเจนได้เลยว่าน้ำมันเครื่องที่ไหลออกมามันจะมีปริมาณที่น้อยมากๆหรือ ข้นมากๆ
เพียงแต่ว่าหายมากหายน้อยมันขึ้นอยู่กับปัจจัย2อย่างนี้แหละแล้วก็อีกปีกย่อย2อย่างนะครับซึ่งอย่างนี้นะครับสาเหตุของน้ำมันเครื่องหายนะครับที่ ผมจะเล่าแบบว่าเป็นภาพวงกว้างโดยรวมเนาะ ก็คือมันก็มาจากนี่แหละอายุการใช้งานของเครื่องยนต์แล้วก็การเสื่อมสภาพของอุปกรณ์รถยนต์ ขนาดเครื่องยนต์มันสมดุลแล้วเนาะ ก็คือมาจากตัวนี้แหละขนาดเครื่องยนต์กับน้ำหนักรถมันสมดุลกันโครงสร้างกับน้ำหนักรถมันสมดุลกันนะครับผม มันมาจากตัวนี้แหละก็คืออายุการใช้งานแล้วก็ 2 มาจากความร้อนในห้องเครื่องมาจากความร้อนในห้องเครื่องก็แน่นอนครับก็คือมาจากน้ำมันเครื่องนั่นแหละเพราะว่าเราอาจจะเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่
มีค่า STDC หรือที่เรียกว่าอัตราการระเหยของน้ำมันเครื่องยี่ห้อนั้น มีเปอร์เซ็นต์การระเหยมากน้อยแตกต่างกันไป ของแต่ละแบรนด์ และปัจจุบันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ที่ ลดอัตราการสูญหายของน้ำมันเครื่องไม่ให้ลดลงอย่างรวดเร็ว บางแบรนด์ก็มีผสมอยู่ในเนื้อน้ำมันแต่ส่วนมากจะไม่มีผสม ต้องซื้อแยก
ยังไม่มีค่าต้านทานความร้อนที่สูงมากนะครับผมเวลา เราเร่งรีบเราเหยียบแรงๆรถมันก็วิ่งแรงๆเร็วๆเนาะ ความร้อนแน่นอนความร้อนในห้องเครื่องแรงดันหรือว่าอะไรต่อมีอะไรในห้องเครื่องมันย่อมพุ่งสูงขึ้นแน่นอนสูงปี๊ดเลย ทีเนี้ย พอเราใช้ไปเนาะ ใช้ไปสมมุติว่าเราไปทริปท่องเที่ยวเนี่ยพอเราเหยียบไปเนี่ยมันพุ่งสูงสูงขึ้นแล้วความร้อนมันร้อนมากๆแน่นอนน้ำมันเครื่องมันหายแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมน้ำมันเครื่องมันหายแน่นอน เพราะว่ามันก็ต้องถูกเรียกไปใช้งานถูกเรียกไปใช้งาน พอใช้งานเกิดความร้อนมันก็ย่อมระเหิดระหายทิ้งเป็นธรรมดาอะไรเป็นตัวเรียกไปใช้งานก็ลูกสูบครับผม
แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆในห้องเครื่องยนต์
คือน้ำมันเครื่องอ่ะ คุณอย่าไปคิดว่าคุณใช้รถแล้วมันจะไม่หายจริงๆแล้วอ่ะผู้ผลิตบริษัทรถยนต์อ่ะเขาผลิตก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาไม่เหมือนกันนะ บางทีก็มีแค่รู2รูหรือบางทีก็เป็นแท่ง
บางทีก็เป็นแท่งยาวๆไปเลยซึ่งเราจะมองเห็นความแตกต่างได้ยากระหว่างเหลือเท่าเดิมหรือว่าลดน้อยลง
แต่ทุกวันนี้นะครับผมบริษัทรถยนต์ก็ได้ผลิตก้านวัดที่เรียกว่ามีความละเอียด แล้วก็ชัดเจนขึ้นนะครับผมก็จะมีเป็นรูบ่งบอกนะครับผมเป็น5รู6รูหรือว่ากี่รูก็แล้วแต่นะครับผมก็จะบ่งบอกว่าประมาณนี้แหละมันครึ่งลิตร2รูครึ่งลิตรนะครับ4รูประมาณลิตรหนึ่งประมาณนี้นะครับผมทีเนี้ย เราจะมาพูดถึง เครื่องยนต์ที่มัน สมดุลกับโครงสร้างแล้วก็ body แล้วก็น้ำหนักนะครับผม รถยนต์ที่มีความสมดุลมีขนาด ความสมดุลของเครื่องยนต์สาเหตุอะไรที่จะทำให้น้ำมันเครื่องมันหาย ก็ง่ายๆครับผมก็คือการเสื่อมสภาพของเครื่องยนต์แล้วก็อายุการใช้งานแล้วก็การเร่งแซงบ่อยๆแต่แน่นอนครับ มันไม่หายมากแน่นอนเพราะว่า ขนาดของเครื่องยนต์มันสมดุลกับน้ำหนักกับรถยนต์อยู่แล้วมันไม่หายมากแน่นอนครับผมแต่ถ้าเป็น รถยนต์ทุกวันนี้นะครับผมที่ เรียกว่ามีแรงม้าสูงแรงบิดสูง แต่ว่ารถยนต์มีน้ำหนักเยอะอย่างเงี้ยอาทิเช่นเป็น Ford นะครับผมเป็น Ford ที่เขาผลิตเครื่องยนต์เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์รักโลก Eco Blue นะครับผมเป็น เครื่องยนต์ที่ถนอมโลกนะครับผมเป็นรักโลกที่ไม่ปล่อยก๊าซไอเสีย ออกทำลายชั้นบรรยากาศหรือว่าทำลายโลกเรานะครับเครื่องยนต์มันก็เลยต้องถูกออกแบบมาให้มันเล็กลง ทีนี้พอมันเล็กลงนะครับผมของค่าย Ford เนาะ ก็ทำให้ ส่วนอื่นมันมี defect ตามมานะแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่เราเคยใช้มาเนาะพวก Isuzu Toyota Mitsu เนี่ยหรือว่าแบรนด์อะไรทั้งหลายที่มีขนาดความสมดุลของเครื่องยนต์มันสมดุลกันเนาะ พวกเนี้ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องหาย ถ้าจะหายก็หายก็ต่อเมื่อการเสื่อมสภาพของเครื่องยนต์แล้วก็อายุการใช้งานเขาเร่งแซงบ่อยๆนะครับผม หรือว่าบรรทุกของหนัก หรือว่าอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเขาอาจจะลากยาวในที่นี่หมายถึงลากยาวระยะการเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเครื่องนะครับผมอันนี้คือหายแน่นอนสำหรับเครื่องยนต์ที่มีความจุของกระบอกสูบหรือว่าขนาดเครื่องยนต์สมดุลกับน้ำหนักก็คือมันมีขนาดความสมดุลของขนาดของเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็น้ำหนักรถ ถ้ามันจะหายมันก็หายก็ต่อเมื่อ ผู้ใช้รถลากยาวรอบการเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเครื่อง นานเกินไปนะครับผมมันก็ทำให้น้ำมันเครื่องมันเริ่ม หายไปหายไปทีละนิดทีละนิดนะครับผมพอมันหายมากๆขึ้นนะครับก็คือน้ำมันเครื่องมันจะเกิดความเข้มข้น
เข้มข้นและเหนียวมากๆ
พอเข้มข้นมันก็จะดำพอดำมันก็ส่งผลให้พวกหัวฉีดพวกท่ออะไรต่างๆในเครื่องยนต์อ่ะมันสกปรกมันดำก็ทำให้เครื่องยนต์มันทำงานหนัก ผลสืบเนื่องต่อมาก็คือรถยนต์มันกินน้ำมันแล้วก็อืดช้า
เวลาสตาร์ทเครื่องรถยนต์จะติดๆดับๆกระตุกเครื่องสั่นแรงหรือว่าวูบดับกลางอากาศ
อันนี้ก็ทุกท่านอาจจะรู้ดีแน่นอนนะครับผมทีนี้นะครับที่ผมจะเล่าเสริมต่อนะครับผมก็คือเป็นไอ้เจ้า Ford 2.0 นี่แหละครับที่เป็น Everest หรือว่า Wildtrak ที่เป็นเครื่องยนต์ปัจจุบันนี้เนาะที่เรียกว่ามีแรงม้าสูงนะครับผมก็คือ180แรงม้าก็213แรงม้านะครับ แต่ขนาดเครื่องยนต์ของมันเล็ก ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับผมก็คือผู้ผลิตเขา ต้องการที่จะ ลดภาวะโลกร้อนแล้วก็ ไม่ต้องการให้รถยนต์ส่งก๊าซไอเสียมลพิษออกสู่ชั้นบรรยากาศหรือว่าสู่โลกเรา เยอะๆนะครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ลดขนาดแล้วก็สเปคของเครื่องยนต์ให้มันเล็กลงแต่ยังคงมีแรงม้าแล้วก็ความเร็วที่ดีขึ้นดีเยี่ยมหรือว่าดีกว่ารถสมัยก่อนนะครับผมที่เป็นเครื่อง 2,500 3,000 3,200 3,500นะครับผมแต่ว่ามันอาจจะมีแรงบิดที่ช้าหน่อยแต่ว่าตัวเนี้ยแรงบิดมันอยู่ที่420 นิวตันนะครับผมก็เรียกว่าเร่งแซงได้รวดเร็วทันใจแต่ทีเนี้ยพอมันมีกำลังแรงม้าแรงบิดที่สูงขึ้นแน่นอนครับ มันย่อมมีอะไรที่แลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วก็คือมันต้องเรียกน้ำมันเครื่องไปใช้ เพื่อที่จะทำความเร็วได้แรงม้าที่สูงแล้วก็ทำความเร็วที่สูงขึ้นได้นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดแลกเปลี่ยนกันนะครับผม ก็คือเจ้า Ford 2.0 นะครับผมที่เป็นปัญหา คาใจกันมานะครับผมว่าทำไมมันถึงมีปัญหาน้ำมันเครื่องหายก็นี่แหละครับผมก็คือ รถยนต์มันมีน้ำหนักมากแต่ทีเนี้ยเครื่องยนต์มันเป็นเครื่องยนต์เล็ก นะครับผมมันก็เลย เกิดสาเหตุของดีเฟกเพิ่มเติมต่อมาก็คือน้ำมันเครื่องมันหายก็คือมันจะมีขนาดความสมดุลของ น้ำหนักรถยนต์นะครับผม
เข้ามาเกี่ยวข้อง
โอเคเดี๋ยวผมจะเสริมนิดนึงนะครับผมที่เรียกว่าผมรวบรวมข้อมูลมาเป็นเวลา1ปีกว่าๆนะครับผม Ford Everest 2.0 เนาะก็เป็นที่ถกเถียงกันมายาวนานนะครับผมมากกว่า1ปีเนาะที่ผมได้เห็นมาแล้วก็ ประสบพบเจอแล้วก็ผมก็เป็นผู้ใช้จริงผมจะถ่ายทอดแล้วก็บอกเล่าจากประสบการณ์จริงจากผู้ใช้จริงนะครับผมก็คือจากตัวผมเองนี่แหละ นะครับ ว่า ทำไมน้ำมันเครื่องมันถึงหายใน Ford Everest หรือว่า Ford Wildtrak หรือว่าในบล็อกเครื่อง 2.0 โมเดลนี้แหละทำไมมันถึงหาย ก็คืออย่างนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังก็คือ ทางผู้ผลิตบริษัทรถยนต์เนี่ยเขาต้องการจะผลิตเครื่องยนต์ที่มี เรียกว่ารักโลก รณรงค์ผลิตเครื่องยนต์ที่มีขนาดเครื่องยนต์ที่เล็กลงครับผมเพื่ออะไรก็เพื่อจะปล่อยก๊าซไอเสีย ออกสู่โลกเราอ่ะโลกที่เรารักอ่ะน้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของขนาดบล็อก 2.0 เนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็คือ ที่ผมประสบพบเจอเองเนาะที่ผมใช้มาเนี่ยก็คือ ปัญหาที่น้ำมันเครื่องของผมจะหายที่ผมเห็นเนาะสังเกตเนาะก็คือ ผมค่อนข้างจะใช้ความเร็วสูงอันนี้หายเพราะว่าผมสังเกตมาแล้ว ผมจะเป็นคนขับขี่ที่เรียกว่าใช้เกียร์ S นะครับอันนี้หายแล้วก็หายคูณ2ด้วย เกียร์ S ก็คือเกียร์สปอร์ตนั่นแหละครับ อันนี้ก็เรียกว่ามาจากลักษณะการขับขี่นะครับผมไม่ว่าเครื่องยนต์ของคุณจะมีขนาดความสมดุลกับน้ำหนักรถหรือว่า ไม่สมดุลแต่ว่าลักษณะการขับขี่ก็มีผลนะครับผม ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆขับขี่ชิวๆกินลมสบายๆมันก็หายนะไม่ใช่ครับผม
น้ำมันเครื่องจะไม่ลดลงมากหรือว่าหายมากแน่นอน
แต่ถ้าเราเป็นคนใจร้อนนะครับอันนี้มันหายแน่นอนนะครับ หายมากด้วยถ้าเป็น Ford ที่แรงม้าสูงๆแรงบิดสูงๆ ก็คือตัวเนี้ยที่แรงม้าอยู่ที่180แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่420นิวตันนะครับผมก็คือเรียกว่าเร็วมากๆแล้วก็ทันใจนะครับอันเนี้ยหาย ครับผมถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องรุ่นเก่ารุ่นเดิมนะครับของ Ford ถ้าเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ว่า 3.0 3.2 นะครับ2ตัวเนี้ยที่ผมเห็นมา
นะครับ จะเรียกว่าเกือบจะไม่หายหรือว่าหายน้อยมากๆเลยเพราะว่ามันมีขนาดอ่างของน้ำมันเครื่องที่สมดุลกับเครื่องยนต์และขนาดน้ำหนักรถยนต์
ซึ่งผู้ใช้ Ford ที่เป็นเครื่องยนต์สมัยก่อนจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องลดลงมาก ใช้ดีใช้ปกตินะครับจะเป็นส่วนอื่นมากกว่าที่มีปัญหาแต่พอมาเป็น 2.0 ที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวแล้วก็ไบเทอร์โบหรือว่าเทอร์โบคู่อันนี้หายนะครับหายที่ผมเห็นมาเนาะก็หรือว่าถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับเครื่องรุ่นเดิมก็
เรียกว่าแทบจะไม่หายเลยนะครับท่านผู้ชม
ไม่หายนะครับเป็นเครื่องรุ่นเดิมครับผมเพราะว่ามันมี ขนาดอ่างน้ำมันเครื่องขนาดความจุของเครื่องยนต์ สมดุลก็เปรียบให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมก็คือเครื่อง 2.0 เนี่ยมันจะเปรียบเหมือนกับสระว่ายน้ำเด็กนะครับผมสระว่ายน้ำเด็กเนี่ย เวลาเด็กลงเล่นแป๊บเดียวสระมันก็สกปรกใช่ไหมครับท่านผู้ชม ก็มันเปรียบเสมือนกับสระว่ายน้ำเด็กนั่นแหละเครื่อง 2.0 ที่มีปริมาตรน้ำไม่ค่อยเยอะ มีปริมาตรน้ำไม่ค่อยเยอะ แล้วเวลาเด็กลงเล่นก็แป๊บเดียวก็สกปรกแล้วต้องเปลี่ยนถ่ายออกเปลี่ยนถ่ายทิ้งถูกต้องไหมครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นเครื่อง 3.0 หรือว่า 3.2 เนี่ยขนาดของสระว่ายน้ำมันเป็นขนาดใหญ่ครับนะครับก็คือมันมีปริมาตรน้ำที่เยอะแล้วก็สมดุลกับขนาดสระขนาดอ่างนะครับผมก็มีอายุการใช้งานของสระน้ำมันจะเยอะแล้วก็นานหน่อยนะครับผมก็ไม่ค่อยจะสกปรกเท่าไหร่ก็คงจะเป็นปี2ปีนู่นแหละถึงจะเปลี่ยนถ่ายทิ้งหรือว่าเปลี่ยนน้ำทิ้ง อันนี้ก็จะเปรียบเทียบให้เห็นภาพมองภาพให้ออกง่ายๆนะครับผมว่า 2.0 2.2 แล้วก็ 3.2 มันมีขนาดปริมาตรน้ำไม่เหมือนกันขนาดของอ่างไม่เหมือนกันการเปลี่ยนถ่ายก็ไม่เหมือนกันนะครับผมอันเนี้ย เป็น ขนาดเล็กนะครับผมเป็นสระว่ายน้ำเด็กมันก็ต้องเปลี่ยนถ่ายไวหน่อยนะครับผมถ้าไม่เปลี่ยนถ่ายไวมันก็ มีปัญหาตามมาเยอะแยะนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ถ้าเป็นเครื่อง 2.2 3.2 นี้เนาะ มันก็อาจจะลากยาวไปนานหน่อยนะครับผมกว่าจะเปลี่ยนถ่ายทีนึงก็นานจนแบบว่าโอ้ นานจนคุ้มหรือว่าอาจจะนานจนลืมเลยก็ว่าได้นะครับผมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นขนาดความสมดุลเนาะ แน่นอนครับเวลาเปลี่ยนถ่ายสระว่ายน้ำเด็ก กับสระว่ายน้ำผู้ใหญ่ตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำก็แน่นอนครับมีความแตกต่างของปริมาตรน้ำแน่นอน สระว่ายน้ำเด็กเปลี่ยนถ่ายน้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสระว่ายน้ำของผู้ใหญ่ก็ใช้ปริมาตรน้ำเปลี่ยนถ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่าใช้จ่ายก็แตกต่างกัน
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นข้อแตกต่างเนาะระหว่างสระน้ำเด็กแล้วก็สระว่ายน้ำผู้ใหญ่ โอเค สาเหตุปลีกย่อยอีกสาเหตุหนึ่งนะครับผมก็เรียกว่าเป็นสาเหตุที่รองอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับผมเรียกว่าเป็นเกือบจะเป็นสาเหตุใหญ่อันดับ3เลยนะครับผมก็คือ มาจากน้ำมันเครื่องนะครับผมที่เรียกว่าเป็นสาเหตุของน้ำมันเครื่องหายนะครับผมก็เรียกว่าน้ำมันเครื่องนะครับผมที่เราเลือกใช้
ซึ่งน้ำมันเครื่องแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อมีเปอร์เซ็นต์การระเหยหายมากน้อยแตกต่างกัน
ถ้าสมมติว่าน้ำมันเครื่องชนิดนั้นนะครับผมมันมีตัว S นำหน้านะครับผมนำหน้า ตัว C นะครับผมที่มันจะเป็นตัว S ทับ N แล้วก็ต่อด้วย C C F C I อะไรก็แล้วแต่นะครับผม ก็คือเป็นตัว S นำหน้าตัวเนี้ย มันเรียกว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่เหมาะสมกับเครื่องเบนซินมากกว่าดีเซลนะครับผมถ้าเราเลือกใช้แบบนี้นะครับ มันจะทำให้ น้ำมันเครื่องของคุณหายคูณ2นะครับผม คูณ2เลย ทำไมถึงคูณ2ก็ง่ายๆครับผมเครื่องดีเซลเป็นเครื่องที่มีพละกำลังแรงม้าที่สูงเนาะพอมันมีกำลังแรงม้าที่สูงมันก็ย่อมต้องการน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ ความหนืดที่พอสมควรแล้วก็อัตราการทนความร้อนที่ดีนะครับผม มันจึงเป็นที่มาของเครื่องยนต์ดีเซลรอบจัดรอบสูงนะครับผม เราควรที่จะต้องเลือกน้ำมันเครื่องให้มันถูกต้องเหมาะสมกับเครื่องดีเซลถ้าเราใช้ไม่ถูกกันน้ำมันเครื่องมันก็หายไวนะครับผม เราควรที่จะใช้เป็นตัว C ขึ้นก่อนนะครับผมเป็น CI CJ CK นะครับผมแล้วก็ ค่อยทับ SN ตัวหลังนะครับผมแสดงว่าตัวเนี้ยน้ำมันผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องตัวเนี้ยเหมาะสมกับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพราะว่ามันถูกออกแบบมากับเครื่องยนต์ดีเซลน้ำมันเครื่องมันถึงจะไม่หายเยอะแต่ว่ามันหายอยู่แล้วครับถ้าไม่หายนี่ก็คงแปลกนะครับผมอันนี้เรียกว่าแปลกมากๆเลย <laughs> อาจจะเป็นแบบว่า คุณจอดอยู่บ้านนะครับผมอันนี้คือไม่หายอันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมถ้าจอดอยู่บ้านไม่หายแน่นอนครับผม
จะเป็นการเสื่อมคุณภาพของน้ำมันเครื่องและสารแอดดิทีฟมากกว่านะครับท่านผู้ชมที่จะทำให้การหล่อลื่นลดน้อยลง
หรือว่าเป็นคนที่ใช้รถไม่ค่อยเยอะซื้อมาชมซื้อมาจอดอะไรก็ว่าไปหรือว่ามีรถหลายคันเงี้ย สรุปวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ
สรุปวิธีการแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ 2.0 จะเป็นเครื่องยนต์ที่ชอบน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์สะอาดมากๆนะครับผมก็คือเราควรที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์เร็วขึ้นกว่ารอบนะครับผมหรือเราควรที่จะดูแลเพิ่มเติมเข้าไปกับรอบเช็คระยะในสมุดคู่มือ
อันแรกนะครับผมปัญหาน้ำมันเครื่องซึมที่ หลายๆคนพบเจอเนาะ วิธีการแก้ไขนะครับผมก็คือเราควรหาถังดักไอมาติดตั้งนะครับผมเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาการ ซึมของน้ำมันเครื่องนะครับก็คือลดแรงดันสะสมในห้องเครื่องยนต์ก็คือการติดตั้งถังดักไอนะครับ โอเคต่อมาก็คือปัญหาน้ำมันเครื่องหายปัญหาน้ำมันเครื่องหายวิธีแก้ก็คือเราควรเลือกหาน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพดีๆนะครับผมแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์อัตราการระเหยของน้ำมันเครื่องน้อยนะครับผม อันนี้ก็เรียกว่า เป็นวิธีแก้น้ำมันเครื่องหายหรือว่าน้ำมันเครื่องลดลงนะครับ โอเคต่อมาก็คือน้ำมันเครื่องดำนะครับผมวิธีการแก้นะครับผมน้ำมันเครื่องดำก็คือ เราควรที่จะเลือกน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพเหมาะสมกับการใช้งานรถยนต์แล้วก็ลักษณะการขับขี่นะครับผม อาทิเช่น เป็นคนขับขี่รถปกติแค่ขับรถไปทำงาน นะครับผม เราควรจะเลือกให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็ ถ้าเราบรรทุกของเนาะเราก็เลือกน้ำมันเครื่องให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะครับผมก็คือเป็นดีเซลงานหนักงานเบานะครับผมมันก็จะมีบ่งบอกอยู่ว่าเราใช้รถแบบไหนประเภทไหนมันก็จะมีความหนืดที่แตกต่างกันแล้วก็คุณภาพที่แตกต่างกันนะครับผมอันนี้จะช่วยในเรื่องของน้ำมันเครื่องดำหรือว่าน้ำมันเครื่องลดลงไวนะครับโอเค น่าจะเข้าใจนะครับผมโอเคถ้าใครมีคำถามอะไรจะถามผมก็ฝากถามผมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับด้านล่างนะครับผมพิมพ์ถามคุยอะไรได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมหวังว่าสิ่งที่ผมได้ถ่ายทอดไปเนาะ คงจะเป็นประโยชน์กับคุณแล้วก็รถที่คุณรักมากๆนะครับผม
ได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับท่านผู้ชม
สำหรับวันนี้ผมอเล็กธนาวุฒิสสันจากเพจ Ford Everest ล้าน599 แล้วก็ช่อง YouTube เที่ยวทั่วไทย by อเล็กก็กราบลาสวัสดีมาณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ